ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเราทำได้สองอย่างเอ่ออันอีกส่วนหนึ่งคือที่พี่เพาะกล้าไว้ให้เนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้กลับไปนะคะ อันนั้นจะเป็นรุ่นแรกนะคะ จะมีอายุประมาณวันนี้วันที่สามใช่ป่ะฮะ
ครับสามครับ
วันที่สามมันมันปลูกวันที่ยี่สิบสี่ยี่ห้ายี่หกเรียงกันนะคะแล้วจากเมล็ดเนี่ยก็ประมาณสิบ เจ็ดถึงสิบวันนะคะเจ็ดถึงสิบวันอันนั้นก็ถือว่าเริ่มจะพร้อมโตนะคะ ซึ่ง เอ่อเราก็ดูว่าถ้าเขาใบที่เป็นใบคู่กันถ้าเป็นคะน้าเนี่ยนะคะ เออนกหยิบให้พี่ดูดูใช่ไหมคะดูอันที่เป็นต้นคะน้านะคะข้างหน้า เอ่อใบคู่กันเล็กๆอันนั้นยังไม่ใช่ใบแท้ยังจะยังยังไม่แยกนะคะจะยังไม่แยกเราทำวิธีการแยกได้สองอย่างก็คือว่าเอ่อตัดเป็นอย่างนี้ไปเลยนะคะ วางไปเลยหรือจะวางเป็นเฉพาะหลุมแล้วก็วางลงไปในในอันนี้ก็ได้นะคะหรือแนวตั้งอันนี้ได้ทั้งสิ้นนะคะหรือว่าเรามีอยู่ปุ๊บเราไปหา downline เรา เราตัดไปให้เขาเลยไปฝากเขาเลยว่านี่เพาะมาแล้วแต่เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเพาะด้วยนะ เขาก็จะมีแบบพร้อม ส่วนเพื่อที่เดี๋ยวจะให้ทำการย้ายกล้าอันนี้พอโตขนาดนี้ย้ายกล้าได้แล้วนะคะไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะอันนี้ได้แล้วตอนนี้ย้ายกล้าของต้นนี้ก็คือเราก็ต้องบีบขึ้นมา บีบขึ้นมาปุ๊บดึงตรงดึงอันนี้ขึ้นมาเลยค่ะรากเขาจะรากเขาจะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะว่า ต้องต้องติดแท็กไว้อันนี้คือเราเรียกว่าแท็ก เราต้นอะไรปลูกอะไรวันที่เท่าไหร่นะคะเราจะรู้ทันทีเลยนะคะเราจะรู้อายุเขาทันทีแล้วก็แท็กแท็กเนี่ยนะคะให้เขียนด้วยดินสอห้ามเขียนด้วยหมึกห้ามเขียนด้วยปากกาเพราะว่าเจอฝนเจอแดดเจออะไรนะมันจะหายไปหมดเลยแต่ดินสอมันจะอยู่คาร์บอนนะคะเพราะฉะนั้นมันจะอยู่มันก็จะเราก็จะรู้วันละวันที่เท่าไหร่เราควรจะให้ปุ๋ย
ละลาย คือมันใหญ่แค่ไหน
มันใหญ่ได้อยู่ตรงใต้อยู่ตรงตรงขาวๆนั่นเลยค่ะ
อ๋อ
อ่าขาวๆนั้นคือถั่วพลูค่ะ
ถูก
พอเนี่ยถั่วพลูคือต้นนี้ นะคะพอต้นนี้ปุ๊บพี่ย้ายลงดินลงกระถางก็ลงเป็นสี่มุมปุ๊บนะคะแล้วก็ วางโครงให้เขาปุ๊บเขาจะเลื้อยของเขาไปเอง
ขึ้นตามโครง
เขาจะขึ้นตามโครงไปเลยมันก็เป็นแบบตกแต่งบ้านไปได้เลยนะคะจะวางหน้าบ้านวางที่ไหนก็ได้นะคะโครงนี้ก็ไม่แพงนะร้อยร้อยกว่าบาท
ถั่วพลู ถั่วพลูยำง่ายอร่อย
ต้นเล็กทุกอย่างเลยถ้ามีใบคู่ขึ้นมาเป็นกิ่งเนี่ยพูดง่ายๆเป็นกิ่งเป็นก้านขึ้นมา
ไม่ได้ติดกันแต่แยกออกมาอย่างนี้เลย
ใช่แยกแล้วนะอันนั้นอันนั้นนะแปลว่าเขาแข็ง ต้นไม้เนี่ยเหมือนคนก็คือว่าทำไมต้องมีสารอาหารเพราะว่ามันต้องมีภูมิคุ้มกันพร้อมเจริญเติบโตเพราะว่า เขามีความเครียดนะคะแล้วเครียดจากสิ่งไม่มีชีวิตและสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิตก็คือแดดอุณหภูมิฝนอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ย ที่พี่เลี้ยงเนี่ยคือพี่จะต้องหอบเข้าหอบออก
โอ้
แดดสายเท่านั้นนะคะตอนที่เพาะกล้าให้เนี่ยเฉพาะแดดสายได้แค่สองชั่วโมงเสร็จก็ต้องหอบเข้าแล้วแล้วก็ต้องคอยสเปรย์น้ำอย่างถ้าไม่อยู่บ้านในช่วงเล็กๆช่วงเขาเด็กๆเนี่ยนะคะ เอ่อต้องบอกพี่วิสารบอกตูนต้องให้การบ้านไว้เลย คือทุกคนต้องทำการบ้านให้พี่อ่ะต้องสเปรย์น้ำก็มีเช้าๆต้องเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะ
อ๋อโอเค
จริง จริงๆค่ะแล้วก็เข้าถึงโตเร็วมาก
ไปบ้านมีความสุข
โตเร็วมากค่ะเพราะว่าถ้าเทียบเพราะว่าพอดีห้อง testimonial เนี่ยเราจะมี testimonial ห้าคนแล้วก็จะมีอาจารย์
อืม
มี staff อยู่เนี่ยเราจะต้องส่งการบ้านทุกคนจะบอกเลยบอกว่าโอ้ผักที่ทัดดาวสวยอ่ะ
อืม
งามอ่ะคือเลี้ยงเท่ากันอ่ะแต่ว่าเขามีความสุขอ่ะ
ฟังฟังเพลงคลาสสิก ฟังเพลงคลาสสิก
แล้วก็แข็งแรงเพราะฉะนั้นตัวที่เราใส่ก็จะเป็นธาตุอาหารทางดินสที่ผสมมาแล้วฮะ apsa กับ soilplant เอ้ย
อืม
soilplus นะคะ soilplus อันนั้นจะเป็นอาหารทางดินนะคะอาหารทางดินให้สัปดาห์ให้เดือนละหนึ่งครั้ง นะคะให้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะให้ทางให้ทางรากนะคะส่วนอาหารทางใบ ตามสูตรที่พี่ให้ไว้อ่ะมันก็คือให้เจ็ดถึงสิบวันแต่ถ้าสมมติเราอยากให้แบบ
เปิดเสียงก่อน เปิดเสียง
สามถึงห้าวันเราลดปริมาณลงครึ่งเลยค่ะ
เสียง
คือแทนที่จะใส่เอ่อเอ็น
มันเป็นโทรศัพท์มันรับเสียงได้อยู่
พี เค หก จำได้กันหรือเปล่าไม่รู้หกมิลอะไรเงี้ยเราก็ใส่แค่สามมิล ใส่อ่า เอ จี เขาให้ใส่สี่เราใส่แค่สอง
เอจี
ใช่ไหมคะคือทุกอย่างเราใส่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวลงหมดเพื่อที่จะลดระยะเวลาการให้ เลยนะคะเอา ดินอ่ามาเอาดินตรงนี้แหละค่ะ